รูนตัดกระสอบได้เลย เดี๋ยวให้ให้น้องแพรโชว์ป้ายให้ลูกค้าดูนิดนึง ตัดมาแล้วให้โชว์ป้ายให้ลูกค้าดูนิดนึง ตอนนี้เปิดเป็นงาน ห้าสิบห้า แอล นะคะ ลูกค้าคะเดี๋ยวให้แอดมินหลังบ้านปักหมุดราคามาให้ เป็นงานแพนด้านะ เค ห้าสิบห้า แอล ค่ะลูกค้าค่ะ เค ห้าสิบห้า แอล นะคะ ไหมพรมบางแฟชั่นตัวนี้ขายดีมาก รอบนี้สต็อกมาให้เยอะๆเลย สต็อกมาเยอะลูกค้าไม่ต้องกลัวเลย ถ้าใครรีบซื้อตอนนี้ยังไงก็ยังทัน นี่ป้ายสวยๆแบบนี้เลยน้องแพนด้าของเรานะ ราชินีแพนด้า ผมยาวมาด้วยแพนด้าเรา ห้าสิบห้า แอล นะคะ ลูกค้าขาไหมพรมบางแฟชั่น เดี๋ยวรอดูรีวิวไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตให้น้องเริ่มเปิดรีวิวได้เลย รวมบางเด็กเมื่อวานเปิดไปแล้วนะคะ พี่เปิดไปแล้วนะ อ่ะมา มาดูกัน
ตะกร้าหมด
โชว์ได้เลยจ้ะ อ่า อันนี้เดี๋ยว บางส่วนทำเหมือนที่บอสแจ้งเมื่อวานให้โอนลงมาแล้วคะ อ่า เดี๋ยวโกยมาครึ่งหนึ่งหน่อยครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งอ่า แล้วก็ โอเคโกยมาดูกลางๆผ้าก่อน อ่า โอเค ให้ลูกค้าดูงานหน่อย มาลูกค้าพร้อมนะ งานเด็กวันนี้ยังไม่มีพี่ขาเมื่อวานหนูเปิดไปแล้วนะลูกค้าถามงานเด็กเยอะมาก อ่า เริ่มเลย โชว์ได้เลย หนู เออ หนูจับโชว์คนนึง เอางี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะ <laughs> บอกน้องก่อนเฟิร์นช่วย พักก่อน แล้วก็ให้น้องโชว์ อ่า โอเค สวยมากตัวเมื่อกี้ที่โชว์ไปสวยมาก ตัวนี้เป็นงานไหมพรมบางแฟชั่นนะคะ ลูกค้าขาใครที่กำลังตามหาอยู่ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นอีกงานหนึ่งที่ค่อนข้างฮิตมากๆเลย ก่อนหน้านี้มีเข้ามาไม่เยอะ เปิดจองแป๊บเดียวสินค้าหมดนะคะ ลูกค้าขาเปิดจองแป๊บเดียวสินค้าหมดเลย รอบนี้เราก็เลยขอสต็อกเขามาค่อนได้ค่อนข้างเยอะเลยนะ เหมือนเดิมงานสะอาดลูกค้าขางานค่อนข้างสะอาดเหมือนเดิมเลยนะคะ ตัวนี้มันจะเป็นงานไหมพรมบางเขาก็จะมีทั้งแบบว่า ไหมพรมผ้าร่อง ไหมพรมถักพระแบบพระทรงอะไรอย่างนี้มาเลยนะคะ ลูกค้าขา
เอาไงที่อยากแฟชั่นแฟชั่นเด็ก
เนี่ยโอ้โหน่ารักหลายตัวมากอ่ะเนี่ยโชว์ตัวนี้เนี่ยสวยให้ลูกค้าดูเลยนะคะ ใครที่ชอบนะลูกค้าอยากได้เนี่ยตัวนี้ไหมพรมแฟชั่นค่ะลูกค้าไหมพรมแฟชั่นตัวนี้เลยชอบถูกใจอยากได้นะ แนะนำเลยลูกค้า ซี เอฟ หน้าไลฟ์มาได้เลยนะแคปแล้วส่งให้แอดมินภายในที่ยังเปิดไลฟ์อยู่นะลูกค้าได้เลยเกาหลีสเวตเตอร์เกาหลีสินค้าหมดค่ะพี่สเวตเตอร์เกาหลีหมดอุ้ยสวยมากตัวนี้สวยมาก ให้ดูใกล้ๆเลยเป็นงานปัก อย่างนี้มาเลยนะแล้วก็ติดมุกเดี๋ยวให้น้องเอาขึ้นไม้แขวนให้ใส่ไม้แขวนใส่ราวให้ตัวนี้เป็นงาน เก้าสิบกิโลนะคะลูกค้าค่ะจำนวนตัวก็จะอยู่ประมาณอ่าสี่ร้อยบวกลบตัวโดยประมาณ สี่ร้อยบวกลบตัวโดยประมาณเลยนะคะได้งานสวยๆแฟชั่นแบบนี้ไปเลยมันจะออกไปตั้งแต่งานขอบมีให้ลุ้นมีงานขอบให้ลุ้นนะงานทรงแบบว่าทรงเหมือนเสื้อยืดอะลูกค้าแต่เป็นงานไหมพรมบางเนาะผ้ายืดอะไรเงี้ยเนี่ยแล้วก็เป็นงานแบบ ทรงแบบติดกระดุมหน้างานเสื้อคลุมก็คือค้าแบบค้าทรงไปเลยนะในกระสอบลูกค้าค่ะงานค่อนข้างได้ลุ้นงานวัยรุ่นแฟชั่นเยอะมากๆเลยนะคะถ้าใครแบบว่าอยากเอาไปแบบไปคัด เอาไปคัดนะได้เลยตัวนี้คัดงานหัวงานแบบสวยๆนะแต่ถ้าถามว่างานไหมพรมแบบขอบล้วนมีไหมตอนนี้เราจะยังไม่มีแต่ถ้าลูกค้าอยากลุ้นน่ะสามารถเอากระสอบนี้ไปเปิดลุ้นได้ สามารถเอากระสอบนี้ไปเปิดลุ้นได้ราคาแอดมินหลังบ้านปักหมุดมาให้แล้วนะคะกระสอบนี้นะไหมพรมบางแฟชั่น Panda เค ห้า ห้า แอล ลูกค้าค่ะราคาเพียง สี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้น สี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นแล้วก็พี่จันทิมา F กระสอบรีวิวเรียบร้อยค่ะเลิศมากพี่เลิศมากขอบคุณค่ะพี่จันทิมานะแคปแล้วพี่ส่งหาแอดมินหลังบ้านได้เลยนะระหว่างไลฟ์อยู่ลูกค้าถ้าเกิดแอดมินแจ้งยอดแล้วนะพี่พี่โอนเลยได้ส่วนลดห้าร้อยแต่ถ้าเกิดว่าแอดมินยังไม่ตอบพี่ไม่ต้องทักซ้ำนะบางทีเมื่อเช้าเนี้ยแชทเยอะนิดนึงมีแอดมิน standby อยู่ไม่กี่คนนะแอบมาไลฟ์แล้วหนึ่งต้องบอกอย่างนี้หนีมาไลฟ์เปิดงานให้พี่ดูแล้วหนึ่งนะ งานค่อนข้างโอเคเลยสวยๆเลยนะคะเนี่ยกระสอบรีวิวพี่จันทิมาถ้าแคปแล้วพี่ดันหนึ่งให้หนูหน่อยนะ พี่ดันหนึ่งให้หนูหน่อยใครอยากได้กระสอบใหม่ลูกค้าค่ะสามารถ ซี เอฟ มาได้เลยนะ F ยังไงคะแม่ค้าลูกค้าถ้าลูกค้าสนใจนะสามารถพิมพ์ F หน้าไลฟ์มาได้เลยกระสอบใหม่พิมพ์ F มาได้เลยนะว่ารับหนึ่งพิมพ์ว่ารับหนึ่งมาเลยก็ได้ รับหนึ่งอ่ะเขียนรับหนึ่งมาเดี๋ยวให้แอดมินหลังบ้านนะ อ่ารบกวนกอบชื่อลูกค้าหน่อยใครรับรายการไหนกดไลค์แล้วกอบชื่อลูกค้าไว้หน่อยนะให้ส่งส่งยอดหลังบ้านนิดนึงนะใครรับลูกใหม่ลูกค้าพิมพ์รับมาได้เลย สวยๆแบบนี้ลูกค้าห้ามพลาดบอกเลยนะจำนวนตัวเยอะด้วยต้นทุนเฉลี่ยแล้วคือค่อนข้างถูกเลยใครอยากได้ลูกใหม่ลูกค้าพิมพ์มาเลยว่ารับนะคะรับหนึ่งพิมพ์มาค่ะเดี๋ยวให้แอดมินหลังบ้านนะก๊อปชื่อลูกค้าเอาไว้แล้วส่งยอดไว้ได้เลยนะคะแล้วก็ใครพิมพ์แล้วว่ารับลูกค้ารบกวนแคป แล้วก็ส่งแชทหาแอดมินหลังบ้านได้เลยแจ้งว่ารับกระสอบใหม่แต่ขอแจ้งก่อนนะว่ากระสอบใหม่ลูกค้าจะไม่ได้ส่วนลดนะคะอันเนี้ยจะขอเป็นส่วนลดให้เฉพาะกระสอบรีวิวนะแต่ว่างานสวยลูกค้าราคาเนี้ยไม่เกี่ยงเลยบอกเลยว่าไม่เกี่ยงนะคะเดี๋ยวขออนุญาตคำนวณต้นทุนให้ลูกค้าเลยไอพิงชอบมากเลยคำนวณต้นทุนเพราะว่าลูกค้าจะได้รู้สึกว่างานมันเข้าถึงง่ายจริงๆนะบางทีบางคนมองว่าเป็นกระสอบแบบราคาแบบเต็มมันแพงไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเฉลี่ยตกตัวแล้วลูกค้าต้นทุนค่อนข้างดีเลย สี่พันเก้าร้อย นะคะลูกค้าขา สี่พันเก้าร้อย แอดมินเฉลี่ยให้สี่ร้อยตัวต้นทุนตกเพียงตัวละประมาณสิบสองบาท สิบสองบาทเท่านั้นได้งานสวยๆแบบนี้เลยบางคนนะเอาไปขายแบบว่าไปเปิดคัดได้ลูกค้าหรือว่าคัดพวกแบบงานหัวหัวรีแพ็คขายได้เลยนะใครที่อยากได้อยากสต็อกของลูกค้าขาแนะนำให้สต็อกเลยนะเพราะว่าตอนนี้งานมาค่อนข้างเยอะให้ลูกค้าได้ตุนกันแล้ว งานไหมพรมบางอ่ะขายดีทุกช่วงไม่ว่าจะแบบร้อนหนาวฝนอะไรก็ตามนะไหมพรมบางขายดีตลอดลูกค้าขาขายค่อนข้างดีเลย เนี่ยโอ้โหจำนวนเยอะมากๆนะต้องบอกว่าจำนวนเยอะมากๆเลยเนี่ยน่ารักมากเขาก็จะมีงานแบบว่า ไหมพรมถักไหมพรมผ้าล่องไหมพรมผ้ายืดอะไรพวกเนี้ยคละรวมกันมาเลยไปคัดคัดได้เลยงานหัวหัวเดี๋ยวถ้าน้องใส่แบบเต็มราวนะลูกค้าเดี๋ยวให้โชว์ให้ดูได้เลยนะว่าเวลาใส่ราวแล้วงานมันค่อนข้างคล้ายงานมือหนึ่งเลยลูกค้างานมันค่อนข้างคล้ายงานมือหนึ่งบางคนก็คือเอาไปขายขึ้นห้างก็มีนะขายขึ้นห้างขายออนไลน์ขายลงตลาดอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าขาใครที่แบบว่าเอาไปกลัวคัดแบบได้น้อยอ่ะแนะนำให้เอาไปแบบสองลูกขึ้น สองกระสอบขึ้นไปเลยลูกค้าขาจำนวนตัวประมาณสี่ร้อยบวกลบตัวโดยประมาณนะคะสักครู่หนึ่งนะลูกค้า
พักพักแต่แต่แต่
อืมเขาไม่รู้ใส่เปล่า ทักแล้วแอดไม่ตอบ อ่าพี่รอก็ได้ค่ะพี่รอก็ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้เหมือนแชทมันจะเยอะนิดนึงนะเดี๋ยวรอแอดมินตอบนิดนึงเมื่อเช้าเหมือนหนูบอกแอดมินอยู่แค่ท่านเดียวนะคะอ่าไปกี่รหัสแล้วคะเพิ่งเปิดรหัสแรกเลยค่ะลูกค้าเปิดรหัสแรกเลยก่อนหน้านี้ให้ลูกค้าดูของลงตู้นะอันนี้คือแบบขอดึงมานิดนึงนะตัวเนี้ยเพราะว่าลูกค้าชอบกันมากเห็นว่ามันฮิตมากก็เลยอยากรู้ว่าล็อตใหม่อ่ะจะปังแค่ไหนเนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลยงานปักอะไรอย่างเงี้ยนะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
เปิดไปงานแรกเลยใช่ทรงฟงทรงกักก็มีลูกค้าขาผ้าร่องงานแบบแฟชั่นกำลังฮิตตอนนี้เลยนะคะ
กั๊ก
เดรสไหมพรม กระสอบมีกี่ตัวคะถ้าเป็นเดรสไหมพรมเหรอคะลูกค้าค่ะถ้างานร้อยกิโลก็จะอยู่ประมาณเอ่อสองร้อยตัวบวกลบนะคะ อ่าลูกค้ารับ ห้าสิบห้า แอล อีกหนึ่งนะคะรับรีวิวรีวิวขายแล้วค่ะพี่สมปองรีวิวขายแล้วนะมีลูกค้า เอฟ แล้วถ้าพี่รับลูกใหม่พิมพ์รับลูกใหม่หนึ่งมาเลยค่ะพิมพ์รับลูกใหม่หนึ่งแล้วก็แคปส่งหาแอดมินได้เลยว่าแจ้งแอดมินหลังบ้านได้เลยว่ารับกระสอบใหม่นะคะ รีวิวขายแล้วโอ้โหลูกค้าน่ารักมากมีลูกค้า เอฟ ไปกี่คนแล้วกระสอบใหม่เนี่ยมีเดี๋ยวขอไล่เช็คแป๊บหนึ่งนะ มีพี่พี่ไอติมรับไหมพี่ถาม เอฟ ยังไงลูกค้าสามารถพิมพ์หน้าไลฟ์ได้เลยนะว่ารับหนึ่งนะคะมีพี่พี่แนนเนาะพี่แนนรับหนึ่งกระสอบใหม่อ่า เฟซบุ๊ก ชื่อพี่มะขามป้อมเนาะอีกหนึ่งมี อ่า แล้วก็พี่เฮงเนาะรับอีกหนึ่ง โอ้โห ลูกค้า ใครจะรับลูกใหม่พิมพ์มาอีกได้เลย ใครจะรับลูกใหม่พิมพ์มาอีกได้เลยเนี่ยทรงกั๊กก็มีติดไปนะคะ งานค้ารวมแบบค้ารวมทรงไปเลยนะ งานสวยๆทั้งนั้นเลยลูกค้าขาลูกที่กำลังเปิดราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาทนะคะ สี่พันเก้าร้อย บาทค่ะ วันนี้จะมีเปิดประมาณหกงานลูกค้า มีประมาณหกงานมีไหมพรมแฟชั่นที่กำลังเปิดอยู่ เอี้ยมกระโปรงยีนยาว อ่า แล้วก็อันนี้อาจจะเป็นรอบบ่าย แล้วก็มีกระโปรงยีนสั้นด้วยนะวันนี้ กระโปรงยีนยาวอ่ะอาจจะไม่ได้เปิดลูกค้า เพราะว่าของหมดแล้วนะอุ้ยน่ารักอ่ะ เนี่ย
น้องโดนตัด
งานน้องหมี งานน้องหมีนะ อ่า เมื่อกี้ถึงไหนแล้ว กระโปรงยีนสั้นเนาะ สเวตเตอร์ ก็เอามาเปิดให้เหมือนกันทั้ง hood ทั้งคอกลมเลยนะคะ ลูกค้าขาแล้วก็งานที่ลูกค้าน่าจะรอกันเยอะมาก ก็คืองานคิวอลิแกนตัวนี้จะเป็นงานติดผ้าทวิต ผ้าทวิตเยอะมาก เกือบทั้งกระสอบ หรือทั้งกระสอบเลยไม่รู้ล็อตนี้ต้องรอดูก่อน เพราะเคยเปิดไปอ่ะตอนนั้นออกทั้งกระสอบเลยล็อตนี้ต้องมาลุ้นกันนะคะ ลูกค้าขาจำนวนตัวนะอยู่ที่ประมาณนะ ประมาณสี่ร้อยบวกลบตัวค่ะ ลูกค้าค่ะ อุ้ยน่ารักมาก น่ารักมาก เนี่ยตัวนั้นที่น้องถืออ่ะมันไม่ค่อยเห็นทรงนะ แต่ว่ากระดุมสวย เอาไปติดติดกระดุมให้ครบทุกเม็ดสวยลูกค้าขางานน่ารักจริงๆนะ แล้วตัวเนี้ยเป็นงานไหมพรมที่ ค่อนข้างติดขอบเยอะ ถ้าลูกค้าแบบว่าเอาจริงๆอ่ะ ลูกค้าวัยรุ่นอ่ะ ที่มาแบบกันใหม่ๆอย่างเงี้ยลูกค้าจะชอบมาก เพราะว่าไม่เน้นแบรนด์ไม่ซีเรียสฉันฉันไม่ซีเรียสฉันเน้นแฟชั่น เพราะว่าตอนเนี้ยไหมพรมแนวแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยกำลังมาแรง ต้องบอกว่ามันไม่ใช่แค่ตอนเนี้ยมันมาแรงตั้งแต่ปีที่แล้วมันมาแรงเรื่อยๆเลยไหมพรมคือขายดีทุกปีลูกค้าขาไหมพรมคือขายดีทุกปีเลยนะ ตู้นี้มีอะไรมาบ้างคะโอ้โหตู้นี้ต้องบอกเลยว่า เยอะมากเดี๋ยวขออนุญาตนะบอกรายการคร่าวๆเลยบอกรายการคร่าวๆเลยนะสำหรับตู้นี้นะคะ
ตอนนั้นอะ
เมื่อวานมีเปิดไปแล้วนะเสื้อยืดขาวแฟชั่นสวยมากเสื้อยืดขาวแฟชั่นงานสกรีนแทบทุกตัวมีแบรนด์แอบมีแบรนด์ติดต้องบอกแบบนี้เลยงานหนาวพวกแจ็คเก็ตบุนวมอะไรเงี้ยก็มีเข้ามานะคะลูกค้าค่ะสเวตเตอร์มีอยากได้งานลุ้นแบบสีสันงานแฟชั่นสเวตเตอร์คอกลมสเวตเตอร์
ข้างล่าง เราใส่
hood มีนะคะแล้วก็สายแบบลูกไม้มีค่ะลูกค้างานเดทลูกไม้ก็มีเข้ามาแจ็คเก็ตหญิงนะแจ็คเก็ตหญิงแฟชั่นนะคะลูกค้าค่ะเดทไหมพรมมีเข้ามานะงานคิวอลิแกนที่จะเปิดวันนี้ก็มีเข้ามาตัวนี้มีเข้ามาแค่ห้ากระสอบนะลูกค้าค่ะ อ่างานกระโปรงกระโปรงไหมพรมนะคะกางเกงไหมพรมมีเข้ามางาน fur งานชุดนอนหน้าหนาวแจ็คเก็ตเบสบอลอ่า bodysuit เด็กหน้าหนาวนะคะลูกค้าขาแล้วก็เสื้อผ้าเด็กหน้าหนาวแจ็คเก็ตปากก้าเด็กก็มีเข้ามานะคะบอกเลยว่ารายการเข้ามาแบบว่าโอ้โหปังๆทั้งนั้นลูกค้าขาใครที่รู้อ่ารู้รายการที่เราอยากได้อยู่แล้วแต่ว่าไม่ได้เปิดจองวันนั้นไม่รู้ว่ามีเปิดจองลูกค้าแนะนำให้ทักไปหาแอดมินได้นะสอบถามได้เลยว่ารายการเปิดจองล็อตใหม่เนี่ยยังว่างอยู่ไหมรหัสที่ลูกค้าต้องการนะ ทักสอบถามได้เลยแต่ตอนนี้งานนี้สวยมากอยากดูชุดนอนหน้าหนาวค่ะได้เลยลูกค้า
น่ารักมาก
ได้เลยค่ะเดี๋ยวขอเป็นรอบบ่ายเดี๋ยวจัดให้เพราะว่ารอบบ่ายโอ้ยมี list อีกหลายตัวเลยอยากเอามาให้ลูกค้าดูชุดนอนหน้าหนาวคิดว่าน่ารักแน่นอนงานของงานของแพนด้าน่ารักแน่นอนเดี๋ยวเอามาเปิดให้ดูเลย
ไม่ใช่
อุ้ยสวยอ่ะ
ดูกระดุมดูกระดุม
กระดุมคือแบบเวอร์มากขออนุญาตซูมให้ลูกค้าดูเวอร์มากกระดุมเนี่ยลูกค้าใครอยากได้จัดเลยนะคนละคนละกระสอบสองกระสอบหรือใครอยากตุนนะลูกค้าตุนโหลดอู้สวยอีกแล้ว เนี่ย ไม่ผิดหวังจริงๆนะเนี่ยขึ้นราวได้ ให้น้องขึ้นราวได้เลยเนี่ยสวยๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวเป็นตัวอย่างให้ดูเป็นตัวอย่างงานให้ลูกค้าดูเพราะว่าลูกค้าบางทีอาจจะยังนึกภาพไม่ออกเนาะเวลาขึ้นราวขึ้นไม้อย่างเงี้ยงานมันจะประมาณไหนนะคะเดี๋ยวช่วงนี้นี่ก็จะพยายามแบบว่าอ่าออกแบบแบบทำการแบบแขวนให้ดูให้ลูกค้าเห็นทรงนะคะเดี๋ยวขออนุญาตไล่อ่านคอมเมนต์นิดนึง กระสอบเสื้อบอลเสื้อบอลเนาะ
สักครู่นะลูกค้า
เสื้อบอลของงานนี้ยังไม่มีไม่มีเข้ามานะไม่มีนะมันจะมีแต่เป็นแจ็คเก็ตเบสบอลนะคะลูกค้าขาสวยมากเลยค่ะใช่พี่สวยมากเมื่อวานเปิดไปแล้วนะพี่ศูนย์ห้าเก้าเมื่อวานเปิดไปแล้วสวยมากๆเลยศูนย์ห้าเก้าอาจจะต้องรอแบบ เหมือนเมื่อวานเปิดไปไม่ไม่ชัวร์จำไม่ได้ว่าลูกค้า เอฟ ไปหรือยังมีเปิดรีวิวไปเมื่อวานนี้เลยนะคะลูกค้าขากางเกงผ้าขาสั้นด้วยนะคะได้ค่ะเดี๋ยวจะพิจารณาไว้ใครอยากดูรายการไหนของป้ายแพนด้าพิมพ์ทิ้งไว้ไว้ได้เลยรอบบ่ายหนูจะ list มาให้อีกเท่าไหร่นะคะกระสอบนี้กระสอบนี้ สี่พันเก้าร้อย บาทค่ะพี่สวยมาก พี่พี่จันทิมาอ่า <laughs> สวัสดีค่ะพี่จันทิมาอ่าถ้าได้อยู่แล้วของพี่เดี๋ยวหนูจำชื่อพี่ไว้ถ้าแอดมินยังไม่ตอบหนูจำชื่อพี่ไว้เพราะว่าแชทน่าจะเยอะหนูจำชื่อพี่ไว้เลยพี่ได้ส่วนลดห้าร้อยนะไม่ต้องกังวลพี่ได้ส่วนลดห้าร้อยไปเลย อยากดูแจ็คเก็ตเบสบอลแจ็คเก็ตเบสบอลเดี๋ยวหนูเช็คก่อนนะว่าของมันหมดหรือยังถ้าของยังไม่หมดเดี๋ยวหนูเอามาเปิดรอบบ่ายให้พี่ดูนะคะ อยากดูงานเดทเน้นยาวค่ะเมื่อวานมีเปิดแล้วพี่ออกงานออกงานตัวยาวเยอะเลยสวยมากสวยมากๆตัวนั้นนะงานใหม่งานฉ่ำเลยค่ะ งานมีแบ่งไหมคะตัวนี้ยังไม่มีแบ่งค่ะพี่สิราสิริลาวันรับลูกใหม่อีกหนึ่งกระสอบอุ้ยปังมากลูกค้าพิมพ์มาเลยใครอยากได้ลูกใหม่อีกพิมพ์มารัวๆพร้อมรับยอดแอดมินหลังบ้าน standby จดชื่อไว้แล้ว
งานถักเยอะมาก
list ชื่อไว้แล้วเอองานทงงานถักอะไรเงี้ยก็มีติดไปนะบางตัวยังเป็นงานป้ายห้อยก็มี บางตัวยังเป็นงานป้ายห้อยก็มีคือตอนเนี้ย ไมค์ก็ใช้ไม่ติดเคลียร์ทิ้งอะอยากลงไปลื้อ อยากลงไปช่วยมากเลยอะเห็นแบบมันชวับชแวมสวยๆออกมาหลายตัวขออนุญาต แอบเข้ามาดูหน่อย งานสวยจริงเนี่ยอ่ะพี่โยนให้ สวยๆทั้งนั้นเลย โอ้โหน่ารักอะตัวเนี้ยไม่ผิดหวังลูกค้าเป็นไงสวยว้าว สวยว้าวจริงๆแล้วถ้าลูกค้าอ่างานอ่ะมันก็ ไม่ไม่ซีเรียสเรื่องแบรนด์อยู่แล้วเนาะถ้าใครไม่ซีเรียสนะสวย เล่นตัวนี้ไปเลยบางคนนะเอาไปขายแบบ ขายส่งก็ได้นะลูกค้าขาขายส่งได้หรือใครที่แบบอยากยกลูกไปตุนลูกค้าตุนได้ตุนเลยนะเพราะว่าตัวเนี้ย ถ้าลูกค้าซื้อเยอะนะสิบกระสอบยี่สิบกระสอบขึ้นทักมาสอบถามได้ขอเรทได้ว่าเรทได้เท่าไหร่แอดมินจะขอทางบอสให้อีกทีนะสามารถพูดคุยสอบถามได้เลยลูกค้าขาต้องบอกว่าเราพร้อมบริการเลยนะถ้าลูกค้าแบบว่าลูกลูกเดียวเราก็พร้อมบริการพร้อมขายเหมือนกันลูกค้าขาไม่ว่าจะซื้อเยอะซื้อน้อยนะลูกค้าทักมาสอบถามได้เลย อ่าอยากได้จัดแล้วไงพี่อยากได้พี่จัดแล้วไงรอเลยรอจัดส่งเลยกระโปรงคอตตอนหรอกระโปรงคอตตอนหนูมี list รอบบ่ายอยู่นะว่าเดี๋ยวหนูจะเอามาเปิดให้พี่ดูรอบบ่ายหนูจะมาเปิดให้พี่ดูอยู่นะคะ อ่ารหัสอะไรครับชุดนี้กองนี้ลูกเดียว สักครู่นะหรือหลายลูกครับอันเนี้ยที่โชว์อยู่อะค่ะพี่จะเป็นแค่กระสอบเดียวเลยนะต้องบอกย้ำลูกค้าอีกรอบหนึ่งว่าอันเนี้ยจะเป็นงานกระสอบใหญ่ จะไม่ได้เป็นงานกระสอบเล็กสี่สิบห้ากิโลเป็นงานลูกใหญ่เลยอ่าเป็นงานกระสอบเก้าสิบกิโลลูกเดียวเลยที่โชว์อยู่เป็นรหัส Panda เค ห้า ห้า แอล ราคา สี่พันเก้าร้อย นะคะ เค ห้า ห้า แอล ราคา สี่พันเก้าร้อย นะคะสเวตเตอร์ไหมพรมชายอ่ามีค่ะพี่มีทักแชทขอดูรีวิวได้เลยนะคะพี่แนนนี่รับลูกใหม่อีกหนึ่งลูกค่ะ ปังมาก แอดมินทวนรหัสและราคาให้หน่อยจ้ะได้เลยจ้ะรหัสนะคะลูกค้าขาเป็น Panda เค ห้า ห้า แอล นะ Panda เค ห้า ห้า แอล ไหมพรมบางแฟชั่นลูกค้าขาเป็นงานป้ายน้อง Panda ป้ายทิ้งไปยังโชว์ป้ายให้ลูกค้าดูอีกรอบหน่อยแพรตรงนั้นให้ลูกค้าดูอีกรอบใครกลัวจำไม่ได้โอ๊ยป้ายขาดไปแล้วโชว์แค่รหัสก็แหละอ่ะเนี่ยพี่แคปเอาไว้ได้แคปเอาไว้ได้เลยกลัวจำไม่ได้นะคะแคปรหัสที่น้องโชว์ไว้ได้เลยนะคะห้า สี่ สาม สอง หนึ่งโอเคค่ะ อ่ะราคา สี่พันเก้าร้อย นะคะลูกค้าขา สี่พันเก้าร้อย รับเองที่หน้าโรงงานได้ไหมคะได้ค่ะลูกค้าขาแต่ว่าอันเนี้ยอาจจะต้องขอลูกค้าเข้ามารับเป็นอ่าช่วงวันพรุ่งนี้นะวันพรุ่งนี้สิบเอ็ด สิบสองนะเพราะว่างานเพิ่งลงจากตู้เลยเดี๋ยวขอรับเข้าสต็อกนิดนึงขอรับเข้าสต็อกนิดนึงนะแล้วก็วันที่สิบเอ็ดหรือสิบสองพี่เข้ามาสั่งซื้อได้เลยหนูไม่ชัวร์ว่าเมื่อวานมีเข้ารับ รับเข้าไปแล้วหรือยังหนูเช็คแป๊บนึงนะ คือตอนนี้ต้องบอกว่าโอ้โห งานมาลงแบบว่า ฉ่ำยังไม่ได้รับเข้าลูกค้าตัวนี้พี่อาจจะต้องรอวันที่สิบเอ็ดวันที่สิบสองนะพี่ค่อยมารับหน้าโกดังนะคะเพราะว่างานเพิ่งลงเลยน่ารักมาก เปิด สาม เอส เอส วี ไหมคะ สาม เอส เอส วี หรอตัวนี้ยังไม่ได้เปิดนะคะเดี๋ยวหนูจะดูให้แล้วกันพี่ถ้าพี่ request มานะถ้าพี่ request มาเดี๋ยวหนูจะไปดูมาให้อุ๊ยเหลือลูกเดียวเองเหลือลูกเองเดียวเดี๋ยวหนูดูล็อตใหม่ก่อนมีเข้ามาไหมเดี๋ยวยังไงถ้ามีถ้ามีเข้ามายังมีงานว่างหนูเปิดรอบบ่ายให้พี่ละกันนะคะ เดทวันนี้น่าจะยังไม่ได้เปิดค่ะลูกค้าขาเพราะว่าเมื่อวานหนูเปิดไปแล้วหนึ่งลูกสวยมาก เมื่อวานที่ที่ไปดูหน้าไลฟ์ได้เลยเอ้ยหน้าเพจ Facebook ได้เลยนะคะหน้าเพจ Facebook เดี๋ยวมันจะมีคลิปที่เปิดไปเมื่อวานนะสวยมากๆเลย แอล ดับเบิลยู ศูนย์ หนึ่ง หรอ แอล ดับเบิลยู ศูนย์ หนึ่ง ยังไม่ได้มีเปิดนะคะวันนี้แต่เดี๋ยวจะดูไว้ให้ลูกค้าพิมพ์แจ้งมาได้เลยรับลูกใหม่หนึ่งลูกค่ะรับที่โรงงานต้องมัดจำไว้ก่อนไหมคะอ่ารับลูกใหม่หนึ่งลูกที่แคปและทักแชทหาแอดมินได้เลยนะคะแล้วก็ต้องโอนยอดอ่าจองไว้เต็มจำนวนนะคะลูกค้าขา สี่พันเก้าร้อย บาทโอนยอดเต็มจำนวนเปิดบิลแล้วก็วันที่อ่าสิบเอ็ดหรือสิบสองพี่ค่อยเข้ามารับสินค้าอีกทีนึงนะคะ ลูกค้าที่พิมพ์รับลูกใหม่อย่าลืมแคปแชทนะอย่าลืมแคปแชทให้แอดมินด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวแอดมินเขาจะหลังบ้านเขาจะไม่รู้นะว่าลูกค้ารับรายการไหนลูกค้าแคป แคปแชทนี้แล้วก็แจ้งเขาว่ารับ Panda เค ห้า ห้า แอล ลูกใหม่นะคะรับ Panda เค ห้า ห้า แอล ลูกใหม่นะเดี๋ยวจะให้แอดมินเขาแจ้งยอดให้ลูกค้าทางหลังบ้านได้เลยอู้สวยอีกแล้ว
ซาร่าค่ะ
ซาร่าด้วยเนี่ยแบบ คือดูงานแบบอยากจะพูด detail งานมากเลยอะซาร่าค่ะลูกค้าขาสวยฉ่ำมีแบรนด์แอบมีแบรนด์ติดต้องบอกอย่างนี้เลยแล้วก็ ตำหนิงานนะเดี๋ยวหนูขออนุญาตแจ้งตรงนี้เลยนะงานกระสอบมือสองแน่นอนนะคะลูกค้าขาตำหนิเราจะมีอยู่แล้ว แอดมินจะตีให้ประมาณ หนึ่งถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อกระสอบนะคะจะมีเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตตัวนั้นหน่อยแพร เปื้อนเลอะค่ะเสียซักซ่อมงานแบบว่าขุยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีติดไปบ้างเนี่ยอย่างเงี้ยอาจจะมีติดไปบ้างนะคะลูกค้าขาเราต้องแจ้งงานตามตรงให้ลูกค้าดูเลยนะตำหนิตามตรงเลยว่ามันจะประมาณนี้ลูกค้าอาจจะต้องไปคัดหรือเอาไปซักไปซ่อมกันอีกทีอุ้ยตัวนี้น่ารักมาก น่ารักมากงานแบบว่าไหมพรมถักอย่างเงี้ยลูกค้าขา พี่เพิ่งสั่งคอตตอนไปค่ะอยากเห็นรีวิวค่ะกระโปรงใช่ไหมพี่เดี๋ยวจะมีรอบบ่ายเปิดให้ เช้านี้มีประมาณหกงานแล้วเดี๋ยวหนูขอเคลียร์รอบเช้าก่อนเคลียร์รอบเช้าให้ดูก่อนมีใครรับอีกไหมมีใครรับอีกไหมเดี๋ยวจะ ทยอยเปลี่ยนไปงานอื่นเดี๋ยวจะรีบโชว์ให้ลูกค้าดูจะมีใครรับอีกไหมคะลูกใหม่พิมพ์มาได้เลยพิมพ์มาได้เลยนะใครรับลูกใหม่นะคะลูกค้าขา Panda เค ห้า ห้า แอล อย่าลืมนะอย่าลืมนะใครที่รับลูกใหม่แคปส่งรูปนี้ทักแชทหาแอดมินหลังบ้านและแจ้งแอดมินหน่อยนะว่าของพี่เป็นกระสอบใหม่นะเพราะว่าลูกเนี้ยจะเป็นของพี่จันทิมานะคะกระสอบรีวิวที่จันทิมาเขาได้ไปแล้วนะที่เหลือจะได้เป็นลูกใหม่ลูกใหม่อาจจะไม่ได้ส่วนลดนะคะลูกค้าขาต้องรอรอแอดมินตอบนิดนึงแชทเยอะ โกยๆมาเลยโกยๆล่างๆขึ้นมาให้ลูกค้าดูล่างๆคร่าวๆเผื่อมีใครอยาก F ลูกใหม่เพิ่มอีกหรือใครที่แบบไม่สะดวก F หน้าไลฟ์ลูกค้าลูกค้าก็ตามไป F หลังบ้านได้นะลูกใหม่อ่ะโชว์ในราวเลยที่ลืมเลยโชว์ในราวให้หน่อย ถ้าใครแบบว่าไม่สะดวก F หน้าไลฟ์ลูกค้าก็สามารถทักแชทหามีหลังบ้านได้แคปไลฟ์นี้ไปนะคะแต่ใครที่แบบว่าอยากเอาแบบชัวร์แน่นอนเลยนะพิมพ์มาให้เห็นหน้าไลฟ์ได้เลยพิมพ์มาให้เห็นหน้าไลฟ์ได้เลยนะมินจะได้รู้นะคะว่าใครได้แน่นอนใครได้แน่นอนนี่สวยมาก ตัวนี้น่ารัก งานแฟชั่นน่ารักนะคะลูกค้าขา ขายแบบว่าเอาไปขายแบบขายส่งหรือใครที่แบบว่า อ่าบอกว่ามีเปิดแบ่งไหมแอดมินยังไม่มีเปิดแบ่งแต่ใครมีเพื่อนอย่างเงี้ยลูกค้าชวนเพื่อนมาหากันได้นะมาหน้าโกดังแล้วบอกว่าให้ทางโกดังแบ่งครึ่งครึ่งให้ได้แอดมินจะชั่งน้ำหนักให้นะเก้าสิบกิโลก็แบ่งกันคนละสี่สิบห้ากิโลนะที่เหลือก็ไปลุ้นกันต่อเอง สวยมาก เนี่ยงานแบบงานลูกมงลูกไม้แบบเขาเรียกว่าอะไรอะถักแบบลูกไม้เนี่ยน่ารักมาก ติดมานะงานไหมพรมผ้าร่องผ้ายืด แฟชั่นเลยตัวเนี้ยต้องบอกว่าเป็นแฟชั่นที่กำลังฮิตกำลังนิยมกันเลยนะคะลูกค้าขา ตัวเนี้ยใครอยากได้นะ จัดเลยย้ำราคาให้อีกรอบ สี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะ สี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าคะอ่ะหมดย่างในราวโชว์มาอีกโชว์มาอีกเนี่ยลูกค้าพอมันใส่ราวใส่ไม้อะไรอย่างเงี้ยงานมันจะดูแบบ feel งานมือหนึ่งนะถ้ายิ่งลูกค้าเอาไปซักเอาไปอบนะคะลูกค้าขางานจะใหม่ฟูเลยนะขายทำราคาได้แน่นอนไม่ต้องกลัวต้นทุนเหมือนที่บอกไปนะตกตัวละ สิบสอง สิบสาม บาทเท่านั้นต้นทุนคือดีมากๆกับงานที่แบบว่ามาแบบโอ้โห งานใหม่ผ้าแบบค่อนข้างดีเลย แอดมินสู้ๆนะคะรอตอบแชท <laughs> ต้องบอกว่าตอนนี้แอดมินวีอยู่หลังบ้านคนเดียวลูกค้าแอดพิงอ่ะตอนออกมาก่อนมาเปิดไลฟ์น่ะเห็นแชทแล้วต้องถามแอดวีว่าเอาอยู่ไหมเพราะว่าแชทเยอะนะวันนี้แชทเยอะเลยไม่อยากทิ้งแชทเหมือนกันแต่ว่า อยากให้ลูกค้าได้ดูงานไม่อยากพลาดก็เลยแอบหนีเลยหนีแชทมานี่รอนิดนึงนะคะลูกค้าค่ะขอบคุณสำหรับกำลังใจที่ส่งให้แอดมิน <laughs> ตัวนี้เป็นงานเก้าสิบกิโลค่ะลูกค้าค่ะกระสอบนี้ขายแล้วค่ะพี่รีวิวขายแล้ว